สาม สอง หนึ่งค่ะและ เอ็นจิกปลายเท้าไว้นะคะและเอ็นด้านหน้าก้มศีรษะ โก่งหลังศีรษะชิดพื้นได้ชิด จิกปลายเท้าด้านหลังนะคะและ โก่งหลังก้มลงประสานมือด้านหลังไว้ไหม สี่ ไม่ถึงสาม สอง อีกทีหนึ่งเลยสี่สามมือคว่ำปลายเท้าด้านหน้าจิกไปเท้าด้านหลังยกเข่าด้านหลังก้าวซ้ายแพลงท่ากระดานค่ะจัดเส้นแขนตั้งฉากขมิบไว้ค่ะ สาม สอง หนึ่งค่อยๆงอข้อศอกค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่งโบโพยค่ะงอเข่าจับข้อเท้า ถ้าเจ็บหลังแยกเข่าก่อนเลยค่ะ หายใจเข้าดึงตัวขึ้นสูง สี่ หายใจเข้าดึงขึ้น ดีค่ะสาม